เอ่อถ้าบอกว่ารั่วก็ต้องมีน้ำนี่ดีเจไม่รั่วนะคะ หาว่าดีเจรั่วอีก ลงแล้วไม่ห่วงน้องชายตาดำๆที่รอดูหรอ เท่าที่จำได้ก็มีแต่น้องสาวนะ <laughs> ถ้าเป็นกึ่งชายก็มีอีแมบคนเดียวอ่ะ ส่วนมุกกี้นี่ไม่มีท่าทีว่าจะเป็นชายเลยแรกแต่เกิด กำเนิดมาก็เป็นอย่างนั้นเลยพี่หยกกินอะไรยัง แสดงว่าเมื่อกี้หลุดตูน พี่น่ะกินแล้วอ่ะ แต่กินไม่ค่อยอร่อยเลยอ่ะ ทำไมรู้ไหม ปากพี่นี่นะ เออจากกี่ชั่วโมงแปดสิบ แปดสิบชั่วโมงจ้าเบาๆมุกติดเชื้อพี่สาวไปไหมต้องไปดูอ่ะพี่ เมื่อเมื่อเช้าว่าหนูเห็น user ที่ชื่อน้องเบลล่าด้วยนะไม่เช้าแล้วอ่ะบ่ายโมงกว่าๆแล้วอ่ะ เออหนูเข้าไปดูมุกอ่ะทำไมอ่ะ ก็กินคนเดียวอ่ะ เลยไม่ค่อยอร่อยไง เออ เห็นแล้วเชื่อเลยอ่ะ ว่าน้องพี่หยกจริงๆ ดูอยู่ได้ยินเสียงหยกกี้ด้วย นี่ได้ยินกันหมดเลยเหรอเนี่ย อีมุกมันเปิดเหรอ มันไม่น่าเปิดลำโพงเลยนะ เผื่อฉันจะพูดอะไรที่มันเป็นความลับไป เออ อย่างเช่นแบบยืมตังค์หน่อยสิ มีให้กูกู้สักห้าพันไหมอะไรอย่างเงี้ย เออได้ยินหมดเลยขอบคุณหนึ่งช่อดอกไม้ด้วยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเลือกเป็นช่อดอกไม้ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ใครใครส่งส่งนะคะเออส่วนพี่ต้อมนะพอก่อน เดี๋ยวดังแมบ ไม่ได้ให้กินข้าวเหนียวไม่ได้สามี บางระจันกำลังจะแตกสามีต้องไปช่วยนะคะ เอาไม่ใช่สิสามีเป็นบุเรงนองลืม สู่เข้าไปอย่าได้ถอย เออเที่ยงแล้วก็ยังไม่ตื่น เขาก็เขาเขาไม่สบายน่ะเขาเป็นหวัดเขากินยาเข้าไป ออนทิ้งไว้เนี่ยนะ อะไรนะพี่ ใช่ ออนเล่นๆนั่นน่ะ ไม่สบายยิ่งสวย คือคือนี่หายแล้วไง อันไม่สบายอ่ะเมื่อวานเมื่อวานไม่สบายเมื่อวานก็มานั่งปั่นน้ำมูกอยู่ตรงนี้ เออ พี่คนสวยเด็กจัง เนี่ยข้อความไปหาปายบอกบอกปายหยกฝากบอกว่าวันนี้หยกผักเปีย เออปายมาดูแล้ว อีปายนี่ก็งอนอะไรทั้งปี อะไรนะเสียงแปลกๆเสียงแปลกเหรอ จริงอ่ะ รู้ยังอกลูกเกดอ่ะเล็ก ทำไมอ่ะ หนูจะรู้ได้ไงอ่ะพี่ พี่เห็นหรือเปล่าพี่เห็นแล้ว หนูจะเหยียบเอาไว้ ผมไม่มีเฟซบาย อ๋อจะไปกินข้าวเหรอ เออเออเออ เดี๋ยวไปมาไปขอทั้งอัลบั้มอีก มีการนะไม่เปิด เออมีการไม่เปิดให้บอกว่ากำลังเปิดแท็บเล็ตฟังเพลงอยู่ รอหยกเปิดให้ช้าเกินนางบอกแบบนี้ เอออย่าเลยเดี๋ยวมีคนฟ้อง คุณแม่มุกกี้ทานข้าวหรือยังครับอาบน้ำแป๊บหนึ่งได้พี่ รีบๆมานะจ๊ะ ฉันอยู่หลังให้ไหมเจ้า เออเดี๋ยวจะไปกินด้วยพี่จะได้กินอร่อย ดีนะเบลล่าบอกให้ไปกินหน้ากระจก เกือบโดนเลย เออดีนะเนี่ยถ้าไม่สวยโดนตีนผู้ชายเลย สวัสดีคอนดอมจากมวยคอนดอมนี่สมัยก่อนเขาใช้เรียกถุงยางอนามัย ไม่รู้เข้าใจคนเดียวหรือเปล่านะ สวัสดีน้องหมิวจ้าสวัสดีอีวีด้วย ไม่รู้มุกกี้ทำการบ้านอยู่หรือเปล่านั่นน่ะสิ ถ้าเนี่ยไม่รู้แล้วหยกจะรู้ได้ไงอะ <laughs> ตลกจริงๆวันนั้นเนี่ย เคยใช้เหรอไม่เคย ไม่เคยอ่ะพี่ดูใสๆเห็นปะ เชื่อปะล่ะ มีน้อยสวัสดี เชื่อไหมไม่เชื่อตบนะ ต้องเชื่อนะ เชื่อนะรู้ยัง เออสวัสดีมีน้อยจ้า ตอบเลยเนี่ย เออเฮ สวัสดีน้องพีทด้วย น้องพีท น้องพีทกินข้าวยังอ่ะ เพียวๆเลย เออรอพี่ออกพาไป มาพี่ลงเดี๋ยวนี้เลยพี่ไม่จัดแล้ว ส่งพี่อยู่มาโลกสวยสวัสดีจ้า แสดงว่าเราอยู่ด้วยกันได้นี่ก็โลกสวยเหมือนกัน สวยมากที่สุดในสามโลกด้วยจะบอกให้สวัสดีน้องหมิวอีกรอบจ้า เออ ชอบชื่อนี้จังเลยอ่ะ Quackery มันเหมือนแกงกะหรี่เป็ดอ่ะ แควกแควกแควก เคอรี่ ขอบคุณหมีน้อยค่ะ สวัสดีนะคะธัญดาด้วยมาเต็มเลยนะเชื่อ มัมมี่เมื่อไหร่กลับกทม ชื่อน่ารักเลยใช่ เออก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ เขาจะแบบก็มีรายการเธอจีตามอยู่นะวันที่ห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็กำลังดูอยู่ พี่เขาบอกว่าหยอกไม่ถ่ายนานเลยนะ หลายเดือนแล้วนะหยอก พี่มันเป็นแบบว่า ก็ได้เออ ก็เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนก็ ก็อยากถ่ายคู่กับมุกไงถ้าเกิดว่าวันที่เก้าได้ก็ให้ไปถ่ายวันที่เก้ายิ้มสวยๆจะให้ของขวัญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมีน้อยมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สวัสดี บี เค เค หยกด้วยคนชื่อหยกหน้าตาดีแม่หูแตกแล้วมั้งพี่เขาสวย
ตกเก้าอี้
แม่เกือบตกเก้าอี้ เออทำไมอ่ะคนสวยก็ต้องกรี๊ดให้ดังนะคะให้โลกรับรู้ ยิ้มทั้งวันเลยพี่ พี่หมีน้อยค่ะ พี่หมี จูจีจานะ
Take a glance at your life. Is it just how you like? Maybe it's you.
เอ่อมุกสวยกว่ายังไม่กรีดเลย ไม่ต้องพูดก็ได้นะอะไรที่มันไม่ควรพูดน่ะ เออ กลับมาจะทุเรียนตบหน้าเลยสวยกว่าใช่ไหม ตบให้ไม่สวยเลย เออ ช่วยกันส่งแล้วหยกยิ้มสวย ผมเป็นคนตรงๆครับ สวยคนละแบบเออนี่ใช่ถูกต้องเบลล่าแบบนี้อยู่นาน เออทุเรียนที่ว่านี่ไม่ตอบไปมุกนะตอบอีเนียเลย เออ ตบคนพูดน่ะ แล้วคืนนี้ จะมีรถไฟชนกันอีกไหม เออเจ้าของคดีอยู่ไหนแล้วล่ะ ของก็อยู่นานนะ ก็จะอยู่ไม่นานก็วันนี้ละเนี่ย เอาล็อกสวยสวัสดี ไม่มา เอาขอบคุณหนึ่งช่อดอกไม้ด้วยค่ะ รักยกกี้คนเดียวสองอ่ะ ขอบคุณค่ะ เออ สามีหยกกี้ที่ตัวดีเลยใช่ ใช่เลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่ะสู้รักหยกคนเดียวไม่ได้ เออ